I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
ดูฟังไหมตัดไหม
If you think you'll win, ha, nah,
เฮีย
likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy.
ฟีดทูเจ็ดสิบตัดเออ
Watching numbers grow is what I call.
โคตรเอา เรื่อง โอ้โหกูพูดไม่ได้เลยเฮียมึงดูดิมึงดูถนนดิอันนี้คือถนนสร้างเลยนะเว้ยรัฐบาลสร้างแล้วนะเนี่ยเออดูดิโอ้โหคือแบบรถใหญ่อะมึงเข้าใจไหมคือคำว่ารถใหญ่ยังต้องถอยอะเออนี่บอกเลยนะขอท้าเลยนะขอท้าส่งสิ่งนะทุกคนนะเออมาเลยครับนี่ถนนบ้านผมนะโคตรเอาเรื่องอ้าวไอ้เหี้ยหืมอ้าวเอากูแล้วมานี่เยสเกือบไม่ได้กลับบ้านกูไอ้เหี้ยเกือบไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
Back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it?
เฮ้ยเฮ้ยวูบวูบ
What you gonna be?
เหี้ยรถกูวูบเมื่อกี้ก็โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะขามเปียกนะครับผมนะวันนี้ฮะมาตอบคอมเมนต์นะครับผมนะซึ่งมีคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าให้ผมแบบขี่รถเล่นหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงทุกคนนี่เอาแบบอยู่ในช่วงแบบสมหวังมาแล้วนะทุกคนคือแบบผมแบบไม่ได้สตาร์ทแบบสมหวังมาประมาณหลายเดือนแล้วนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะติดไหมเออนะครับก็ได้อยู่นะครับนี่ครับเดี๋ยววันนี้ครับไปตลาดกันหน่อยนะผมเนอะเดี๋ยวแบบไปขี่รถเล่นกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงเนาะโอเคไป let's go ไปครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินแบบเสียงผมหรือเปล่านะผมนะวันนี้ก็แบบมาอยู่แบบสมหวังพานแล้วนับอืมคือแบบผมไม่ค่อยแบบคุ้นชินเลยครับผมกับการแบบขี่รถเล่นแบบเนี้ยเออไม่ค่อยคุ้นเลยครับผมผมก็มาตอบคอมเมนต์หนึ่งนะผมนะคือเขาแบบคอมเมนต์นานนั่นแหละนะในใน YouTube นะผมมาบอกว่าให้ผมแบบขี่รถเล่นหน่อยนะผมนะผมก็เลยแบบจัดให้เลยนะผมนะเอาแบบแบบเอาบักสมหวังมาเลยคือแบบผมแบบพูดติดๆขัดๆอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะคือแบบ คือมันไม่ใช่แนวของผมอ่ะเออเข้าใจปะ นี่ฮะ คือผมไม่ได้จับแบบบักสมหวังมาแบบประมาณ สามสี่เดือนแล้วนะเออ ไม่ค่อยมีเวลาแบบไม่ค่อยขี่รถน่ะเออเขาแบบไม่ออกไม่ค่อยออกไปที่ไหนนะครับผมนะ นี่เขาแบบบักสมหวังก็โคตรเท่อะเออ
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed.
โอเคเดี๋ยว เราไปกันต่อเลยครับผม
I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky.
โคตร แรงอ่ะทุกคน
You know I leave them all hating like a hobby.
แบบโคตรรวยอ่ะเออ
I'm out.
ก็โอเคนะผมนะเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวแบบขี่รถเล่นหน่อยทุกคนนี่ คือนี่คือแบบบอกสมหวังผมเองนะ คือแบบไม่ได้ขับนานมาประมาณแบบ สามเดือนน่ะเออ คือผมจอดไว้แบบ เพิ่งมาขับวันนี้แล้วทุกคน แม่เสียงแบบโคตรเร้าใจอ่ะ เสียงลมก็ต้องขออภัยเพราะว่าแบบ คลิปแรกของผมเลยนะที่แบบว่าแบบขี่รถเล่นนะทุกคนเข้าใจไหม คือแบบ หกสิบคือตัดแล้วอ่ะรถแบบสมหวังผมอ่ะเออคือผมต้องทำไงอ่ะทุกคน นะเรียกไม่คือแบบหกสิบอ่ะ คือแบบตัดแล้วอ่ะเออแบบตัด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 นะทุกคนเคยได้ยินทุกคนได้ยินไหม คือแบบต้องแบบ พูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมว่ามือใหม่นะทุกคนนะ โคตรแรงอ่ะทุกคนดูดิ หืม โคตรเอาเรื่องอ่ะเออ รถนอกกระแสก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นนอนแล้วทุกคนโอ้โห เดี๋ยวว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาแบบ มาดูแบบถนนบ้านผมด้วยนะผมนะ บ้านเป็นยังไงทุกคน เออเนี่ยเห็นไหมอยู่ข้างหน้าเลยครับผม ไอ้เหี้ยมึงดูดิ โอ้โห นี่คือแบบ หืมหืมหืม หืมไอ้หืมโอ้โหเว้ย คือรถผมแบบโชคโชคมันแบบ เริ่มไปบ้านเกิดแล้วทุกคนหืม มึงดูถนนดิ เออหือ คือดูรถผมสั่นไหม รถผมสั่นไหมทุกคนโอ้โห ดูดิอันนี้คือแบบ รัฐบาลมาแบบทำแล้วนะ รัฐบาลมาทำแล้วนะทุกคน ทำเละกว่าเดิมอีกอีเหี้ยดูดิ คือแบบทำเละกว่าเดิมอ่ะเข้าใจไหม นี่ โอ้โห หืมโห ผมบอกเลยนะแบบขอท้าแบบชงเชงเลยนะเออให้มาถนนบ้านผมนะ นี่ฮะเป็นแบบ ลงมาจากภูตะกาบอะเข้ามาแบบซอยบ้านดงสว่างอะเออจะเห็นเลยนะผมนะ นี่เฮียโอ้โห เย็ดแม่ โคตรเอาเรื่อง อืม คือแบบ คือแบบผมก็อยากจะทำแบบนี้มานานแล้วนะเว้ยนี่โอ้ คือแบบผมอยากจะแบบทำแบบขี่รถเล่นแบบนี้มานานแล้วทุกคนแต่ก็แบบดูดิ ดูทางดี เดี๋ยวนี้ไปแบบ ตลาดบ้านกุตกาบกันทุกคน ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า นะ เพราะว่าผมใช้แบบ เออไมค์ โอ้โหกูพูดไม่ได้เลยเฮียมึงดูดิ มึงดูถนนดิอันนี้คือถนนสร้างเลยนะเว้ยรัฐบาลสร้างแล้วนะเนี่ยเออดูดิ โอ้โห คือแบบ รถใหญ่อะมึงเข้าใจไหมคือคำว่า รถใหญ่ยังต้องถอยอ่ะเออนี่ บอกเลยนะขอท้าเลยนะขอท้าทรงสิงนะทุกคนนะเออ มาเลยครับนี่ถนนบ้านผมนะ โคตรเอาเรื่องแล้วไม่ใช่ใกล้ๆนะเว้ยมึงทำ ดูรัฐบาลทำคือไม่ใช่ใกล้ๆนะมึงดูรถกูดิสัตว์ไม่หยุดเลยเฮียโอ้ โคตรเอาเรื่องอ่ะทุกคน อือหือ กูเหลือจะเชื่อถนนว่ะ โอ้โห ก็ถามว่าไปได้ไหมทุกคนก็อยากไปได้อยู่นะแต่แบบ คือรถผมมันไม่มีโช้คไงทุกคนเข้าใจไหม อือโช้คหน้าแบบก็เริ่มไปบ้านเกิดแล้วอะ ดูโช้คหลังก็แบบ สนิมขึ้นแล้ว ขอจัดสมหวังสักหน่อย คือแบบ ถึงหกสิบแล้วคือตัดเลยอะเออมันเป็นอะไรทุกคนหรือว่าผมใส่ท่อหมกแบบ อือ มาฮะ ได้เวลาออกโรง อืมโคตรเร้าใจอ่ะ
No motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me.
เอาเกิน
Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly.
เนี่ยเด็กมองอ่ะ เออ
If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
ดู ฟังไหมตัดไหม
If you think you'll win, ha, nah,
เฮีย
likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy.
ฟีดถึงเจ็ดสิบตัดเออ
Watching numbers grow is what I call sightseeing.
โคตรเอา เรื่อง
In the front row, run it up when they hype me.
เอาเรื่อง เฮียอะไรตัด ที่ผาย
The following grows, they know I
ใหม่มันตายนะเว้ยมันแบบไม่เคลื่อนนะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม แม่ปืนกลน่ะเออ คือแบบสมหวังปืนกลนะทุกคนเข้าใจไหม เยสโคตรเอาเรื่องอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งใกล้ตลาด ถึงตลาดแล้วเหรอวะ ไอ้เหี้ย เอาเรื่องเกินอ่ะ แม่งใกล้ถึงตลาดแล้วอ่ะเออเนี่ยตลาดอยู่แค่นี้เองทุกคน หืมโคตรเร้าใจอ่ะ โคตรเร้าใจอ่ะเออหือ มีรถมาไหม ถึงตลาดแล้วทุกคน แม่มันคือใกล้มันทำไมมัน เฮ้ยทำไมแบบ ถนนตรงนี้แบบทำไมเข้าไปไม่ได้ทุกคน โอเคนะครับ ก็มาแบบถึงตลาดแล้ว เดี๋ยวหาที่ร่มจอดก่อนทุกคน โอ้ คนจอดไหม ไอ้เหี้ย ตลาดทำไมคนน้อยจังเลยวะใช่ตลาดไม่ได้เหี้ย ก็นะ ก็มาถึงตลาดแล้วทุกคนเป็นไง โคตรสุดหล่ออ่ะ ดูดิ เงาไหมทุกคน คนคิดว่าไง คือแบบเงาไหมเออ คือแบบ มันใช้แบบเคลือบเงาดาร์กอายทุกคนนี่ โคตรเอาเรื่องอ่ะก็นะผมจะแบบขอแบบเข้าไปตลาดก่อนนะผมเพราะว่าผมไม่อยากถ่ายอะไรเยอะมากนะผมนะจะในตลาดนะผมนะ ก็ขอตัวนะผมเข้าไปตลาดก่อนนะผมนะ โอเค
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go
โอเคนะครับผมนะก็กลับบ้านกันเลยครับผมเนอะ รถใจตลาดอืม อ้าวไอ้เหี้ย หืมอ้าว เอากูแล้วมานี่ เยสเกือบไม่ได้กลับบ้านกู ไอ้เหี้ยเกือบไม่ได้กลับบ้านอ่ะ มาฮะ กลับบ้านเลยดีกว่าครับ คือแบบ กูมาไวเกินอ่ะตลาดยังไม่ตั้งเลยไอ้เหี้ยเออ ตลาดยังไม่ตั้งกูมาไวเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย คือแบบ ตลาดยังไม่ค่อยตั้งอ่ะคนยังไม่ค่อยมาทุกคนเข้าใจปะคือกูมาก่อนนะเหี้ยตลาดยังไม่ตั้งเลยเหี้ย แต่ก็แบบขายแต่ก็ขายอยู่นะอืม แล้วเรากลับบ้านกันเลยทุกคนนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างทุกคนผมแบบคือแบบผมไม่อยากขับไกลนะผมเพราะว่าแบบบักสมบังเนี่ยมันอยากมีปัญหานะผมนะ คือแบบมันอยากติดติดขัดขัดนะผมนะ อ่าคือแบบ เฟืองมันก็แบบอยากแคกแคกแคกไงทุกคนเข้าใจไหมคือแบบบักสมหวังมันอยากมีปัญหาผมไม่อยากขับไกลนะผมมา ถ้าอยากให้ผมขับไกลกว่านี้ก็คอมเมนต์มาเออเฮ้ยคือแบบ นั่นแหละทุกคน แม่ไม่เด็กแว้นนะครับ ผมไม่อยากสู้นะเออ ว่ารถเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับผมนะรถเรามันเป็นแบบ รถใจตลาดอ่ะเออเข้าใจไหม ผมไม่อยากสู้นะ ให้เขาไปเถอะเออ ดูดิเข็มไม้แบบดิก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 อ่ะเออ ไอ้เชี่ยโคตรเอาเรื่อง แม่มีหันมามองด้วยครับ นี่นี่มีสับลอยมีสับลอยเฮีย เฮียมีแบบมีหันมามองผมด้วยอ่ะเออเห็นแบบใส่ผมผมใส่ท่อดังก็แบบ หันมามองอ่ะเออคือคือเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วไงเออเข้าใจไหม คือปล่อยเขาไปเถอะครับ เฮ้ยก็ต้องทำใจนะทุกคน แม่มีหันมามองด้วยอ่ะเออ เออไอ้เฮียมีหันมามองผมด้วยอ่ะ ก็แบบอืมนั่นแหละนะผมไม่อยากสู้นะครับ คลิปนี้คือแบบไม่ขี่รถเล่นนะผมนะไม่ได้มาแบบ อวดเอ่อความเร็วนะผมนะไม่ได้แบบความแรงนะ คือรถยังไม่ทำเครื่องนะผมนะเครื่องนี้ สมหวังคือแบบยังไม่ทำอะไรเลยอะ แบบเปลี่ยนท่อเฉยๆอะคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมนะบอกสมหวังผมเนาะ ดูโอ้โห คือเราต้องมาผ่านทางแบบ ทางมรณะทุกคนเข้าใจไหม ไอ้เหี้ยทางมรณะมาว่ะ มาแล้วเว้ยทางมรณะกู โอ้โห เนี่ยมีคนมองอ่ะ ไม่รู้เป็นไรนะคนมองผมเต็มเลยทุกคน แบบ มันเงาเกินอ่ะเงาแบบเงาเกินหูกวนตาคนอ่ะเออ เนี่ยเห็นไหมเออมองอย่างนี้ไอ้เหี้ย เหมือนกูเป็นคนบ้าเออ ก็มีคลิปนึงนะผมที่แบบมีลุงแก่ๆคนนึงนะมาว่าผมแบบขี่รถเข้ามาหาผมเลยแบบ ว่าผมแบบบ้าเออบ้าแบบถ่ายคลิปคนเดียวอ่ะเออกูก็บ้าจริงนะอืมกูยอมรับว่ากูบ้านะครับผมนะว่ากูถ่ายคลิปคนเดียวนะผมนะ แต่แบบเมื่อไหร่ที่แบบกูมั่งมีก็อย่ามาขอกูแล้วกันล่ะเออ นะมีแต่คนมองผมแบบมองผมว่าเป็นคนตัวประหลาดนะทุกคนผมก็แบบทำใจแล้วนะ เฮ้ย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 อย่ากัดกูนะเว้ยเออ เฮีย แม่ง เด็กโคตรเยอะเลยสัส เออไม่รู้ว่าเขามาเล่นน้ำสงกรานต์ไอ้เหี้ยวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วนะเว้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่ช่วงสงกรานต์แล้วนะ โอ้โห โอ้โหดูดูดูสั่นสั่นเหี้ย คือผมไม่ค่อยผมแบบไม่ค่อยขับเร็วนะผม
Let's go.
นะ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
อือหือ
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
ดู
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
นะ
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy, no. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
เอาวะมาวะ
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
ไอ้ เหี้ยเมื่อกี้ที่ใครวะ
And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it?
เฮ้ยเฮ้ยวูบวูบ
What you gonna be?
เฮียรถกูวูบเมื่อกี้ มีอาการวูบด้วยนะทุกคนเมื่อกี้ ปากกูจะเน่าไหมวะ เป็นไง แม่สมหวังปืนโพกครับ แบบปืนกลด้วยอะเมื่อกี้ โอเคนะครับผมนะใครชื่นชอบก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามก็ด้วยเนาะเมื่อกี้นี่คือแบบ ไมค์ผมเกือบร่วงอ่ะทุกคน โอเคนะผมคะ ใครชื่นชอบก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามก็ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมนะบายครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โคตรเร้าใจไปละทุกคน